ดีใจมากค่ะพี่ย่าชวนไปทานข้าวก็อบอุ่นเป็นครั้งแรกที่เฟิร์นกับเพื่อนๆได้ทานอาหารนอร์เวย์เรารับประทานอาหารบ้านเขาเต็มที่มากค่ะทั้งอาหารนอร์เวย์และขนมจีนนะคะบ้านเราก็คือไม่มีความเกรงใจค่ะบอกเลยว่าหิวค่ะทานค่ะทุกอย่าง เออจริงๆต้องบอกว่าเราไปเที่ยวกับกับทางเพื่อนๆค่ะแต่ว่าโชคดีที่พี่ย่าอยู่ออสโลพอดีแล้วก็ดีใจมากค่ะพี่ย่าชวนไปทานข้าว
ภาพแล้วก็แบบเอ้ยน่ารักจังเลย moment สองซุปตาสาว
จริงๆไม่ใช่แค่พวกหนูค่ะจริงๆก็มีเอ่อแม่ปลา มีพี่แคทด้วยแล้วก็มีของเฟิร์นก็จะเป็นทีมช่างแล้วก็เพื่อนๆคือ บ้านนี้น่ารักมากๆค่ะก็อบอุ่นเป็นครั้งแรกที่เฟิร์นกับเพื่อนๆได้ทานอาหารนอร์เวย์ครั้งแรกเลยค่ะ อร่อยค่ะเป็นเหมือนหมูสามชั้นกรอบๆซึ่งหนูก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่อร่อยจริงๆ
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เจอญาญ่าที่บ้านที่นอร์เวย์
ครั้งแรกเลยค่ะที่ที่เจอที่ต่างประเทศที่ออสโล
ที่มันออกหูพี่ย่าว่าแบบดูแลดีมาก
ดีจริงๆค่ะเรารับประทานอาหารบ้านเขาเต็มที่มากค่ะทั้งอาหารนอร์เวย์และขนมจีนนะคะบ้านเราก็คือไม่มีความเกรงใจค่ะบอกเลยว่าหิวค่ะทานค่ะทุกอย่าง
ย่าล่ะ
น่าเอาไม่ได้เจอคุณพ่อค่ะเพราะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่สวยมากๆค่ะของพี่ยา
ญาญ่าชวนไปเที่ยวที่ไหนเพิ่มเติมไหม
คุณแม่ชวนไปบ้านเขาใหญ่ค่ะ
จากออสโลไปเขาใหญ่
ก็อีกหลังนะที่เขากำลังสร้างสวยๆอะค่ะที่มีต้นโอลิฟเยอะๆอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปค่ะ
ชวนไปถามแบบนางคงนางแฟนพี่ย่าไหมแบบเออเขาชวนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่กล้าถามเลยค่ะไปนั่งกินข้าวบ้านเขาก็เกรงใจจะแย่แล้วค่ะจริงๆแล้วก็
แสดงว่าตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เราก็เป็นคนพิเศษของญาญ่าคนหนึ่งแล้วนะชวนไปบ้าน
เขาเขาชวนไปกินข้าวเราเราทวงเป็นคนพิเศษได้เลยเหรอคะ ไม่ค่ะ
ไปบ้านทั้งสองที่นะ
โอ้ดีใจค่ะดีใจ
แต่ว่าถ้าเขาชวนก็ไปเนาะ
ถ้าเขาชวนก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
แล้วมีแผนไปเที่ยวไหนอีกไหมคะ
แผนทำงานก่อนค่ะตอนนี้เที่ยวนานไปแล้วค่ะต้องกลับมาทำงาน